ซินหลง พี่หยุน พี่กลับมาแล้วเหรอ คืนนี้ออกมาหาอะไรกินด้วยกันสิ ยังไง มีอะไรหรือเปล่า เปล่า เดี๋ยวฉันจะไป ส่งที่อยู่มาสิ ไปปาร์ตี้ก็ดีเหมือนกัน ฉันกลัวว่าฉันจะคิดถึงแต่เรื่องการไปเจอเขา ฉันจะเป็นแบบนั้นไม่ได้ ทั้งหมดนี้มันก็คือวิธีที่จะทำให้เขาติดต่อฉันมาก่อน คุณเช่ากำลังรออยู่เลยครับ เจ้าของคลับต้านไข่ คุณเช่าดื่มก่อนสิครับ ผมดื่มสปาร์คกิ้งไวน์แบบนี้ไม่ได้ครับ โอ้ คุณโจนี่ นี่คุณโจไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เจอนานเลยครับ คืนนี้อยู่ด้วยกันนะครับ โจหลางเย่วมาแล้วครับ ดื่มด้วยกันสิครับ ครั้งหน้านะครับ เพื่อนผมรออยู่ นี่มันเป็นวิธีในแวดวงธุรกิจ ไม่ว่าคนจะพูดหรือทำอะไร เราก็ทำได้แค่ทำหน้ายิ้มแย้ม หลางเย่วได้รับอำนาจในฐานะลูกนอกสมรส พวกที่เหยียบย่ำเขาในอดีตก็ต้องมาบูชาเขาแทน คุณโจ ผมกำลังรอคุณอยู่เลยครับ คุณเป็นยังไงบ้าง กำลังจะมีข่าวดีใช่ไหมล่ะ ไหนล่ะ คนไหน เอามาเปิดตัวหน่อยสิครับ ผมได้ยินมาว่าเขายังเป็นเด็กด้วยนี่ เรื่องซุบซิบทำนองนี้แพร่งพรายออกไปไวจริงๆ แม้ว่าฉันจะแค่ออกมาเจอเพื่อน ก็ไม่สามารถเลี่ยงเรื่องของซินหลงได้ คุณจ้าน มีคนเรียกหาคุณน่ะ มาแล้วครับ ใครกันแน่ที่จะแต่งงานก่อน มีแหวนวงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ดารารุ่นใหญ่เขาไม่ว่าหรอ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วน่ะ แล้วคุณล่ะ แล้วคู่แต่งงานของคุณล่ะ ไม่มาหรอ ไม่มา หลับอยู่หรอ คุณมีไหวพริบกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไง สงสัยจะหลับจริงๆ พี่หยุน ฉันขอให้คุณออกมาที่นี่ เพราะฉันอยากจะขอโทษคุณ พี่หยุนเป็นสุภาพบุรุษเสมอ การที่จะมีเซ็กหลังจากรู้จักกันไม่กี่วัน มันไม่ใช่สไตล์ของเขาเลย ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่จำเป็นแล้ว ฉันแนะนำนักสืบเอกชนให้คุณป้าไปน่ะ ฉันเจอพ่อแม่ของคุณที่หอการค้าเมื่อ1 เดือนที่แล้ว ป้าหลินเล่าเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์ของคุณให้ฟัง ฉันเคยจ้างนักสืบเอกชนเพื่อสืบเรื่องของแม่ฉัน ฉันเห็นว่าคุณป้าต้องการคนในด้านนี้ ฉันเลยแนะนำเธอไป พูดง่ายๆคือการเจอคู่แต่งงานของพี่ ฉันมีส่วนในเรื่องนี้ด้วย ฉันคิดว่าการได้พบคนที่เข้ากันได้ในทะเลอันกว้างใหญ่ มันเหมือนกับการถูกลอตเตอรี่ ไม่คิดเลยว่าจะเจอเขา มันไม่ได้ลึกลับเกินไปใช่ไหม อืม คุณเจ้าของ เข้ามาเลยเว้ยพวกเรา สั่งสอนไอ้สารเลวนี่ให้ฉันที ถังถังกอดพี่แน่นๆนะ